ชูวิทย์ มองมุมต่างคดีผู้กำกับโจ้เชื่อขัดแย้งกันเองเรื่องผลประโยชน์เลยหมั่นไส้ปล่อยคลิปหลุด วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจกลางคืนชื่อดัง ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเพจเฟซบุ๊กของตน กล่าวถึงกรณีของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ร่วมกับลูกน้องหกนายซ้อมผู้ต้องหาเพื่อรีดทรัพย์จำนวน สองล้านบาทก่อนที่คลิปการกระทำผิดจะถูกนำไปเผยแพร่จนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต นำมาซึ่งการจับกุมผู้กำกับโจ้ในเวลาต่อมา โดยนายชูวิทย์ กล่าวว่าส่วนตัวตนไม่เชื่อว่าคลิปวีดีโอวินาทีเกิดเหตุจะหลุดออกมา หากพันตำรวจเอกธิติสรรค์ ดูแลลูกน้องทั้งโรงพักได้ดีจนลูกน้องทุกคนรักใคร่ เรื่องนี้ไม่ใช่น้ำดีหรือน้ำไม่ดี แต่เป็นเรื่องความขัดแย้งกันในสถานีตำรวจ โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ เช่นที่จังหวัดนครสวรรค์ถือว่าเป็นพื้นที่ทองคำอีกแห่งหนึ่ง แต่วันนี้ตำรวจขาดรายได้จากธุรกิจสีเทา อาทิบ่อนการพนันสถานบันเทิง เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้สถานที่เหล่านี้ถูกปิดหมด ส่วนประเด็นความขัดแย้ง อาจเป็นไปได้ที่พันตำรวจเอกธิติสรรค์จะมีปัญหากับคนในพื้นที่เดิมอีกทั้งต้องยอมรับว่า โรงพักเองก็ต้องจัดสรรผลประโยชน์ไปดูแลผู้ใหญ่ เอาถุงคลุม รัดแล้วก็รีด ถามว่าในยุคสมัยนี้มันยังทำอย่างนี้ได้เลย แล้วที่เกิดเหตุมันโรงพักใจกลางเมือง เหตุเกิดที่สภ.เมืองนครสวรรค์นี่นครสวรรค์นะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นโรงพักใหญ่แล้วการกระทำถ้าเกิดไม่มีใครเห็น ถ้าผมบอกไม่มีคลิปนี้ก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วไอ้นี่ตายเพราะมันเสพยามันหัวใจวายตาย แต่เนื่องจากคลิปมันเป็นหลักฐานเป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนที่สุด การกระทำของโจ้และพวกก็เข้าข่ายฆ่าคนตายโดยเจตนา คลุมเพื่อจะรีดยาแรกแรกรีดเงิน ตอนนี้กลายเป็นรีดยาแล้วนายชูวิทย์กล่าวอีกว่าการจ่ายเงินของธุรกิจสีเทาที่ยังไม่ใช่ธุรกิจสีดำ จะจ่ายตั้งแต่ตำรวจชั้นผู้น้อยไปถึงชั้นผู้ใหญ่ อีกทั้งยังมีการจ่ายเป็นกองกลางสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในโรงพักแต่หากหัวหน้าสถานีตำรวจคนใดเปลี่ยนระบบเป เป็นให้ทุกคนมาจ่ายกับตนเองเพียงคนเดียวแล้วตนเองทำหน้าที่จัดสรรให้ลูกน้อง แบบนี้ลูกน้องก็ลำบาก ซึ่งการเป็นผู้นำนั้นสำคัญผู้นำต้องได้ใจลูกน้องหากไม่ได้ใจก็อาจถูกแฉได้ และที่ผ่านมาก็มีนายตำรวจที่ขอไปทำงานอื่นแทนการเป็นผู้กำกับการโรงพัก เพราะไม่สามารถจัดสรรผลประโยชน์ได้ สำหรับคดียาเสพติดนั้นตนขอถามว่ายาเสพติดมันหมดไปหรือไม่ และเมื่อไม่หมดไป ท้ายที่สุดก็มีตำรวจที่มองเห็นช่องทางหาเงิน แรกๆที่มาทำงานอาจมีอุดมการณ์แต่ต่อมาก็ขอหาเงินด้วย ส่วนกรณีของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ ตนมองว่าตำรวจนายนี้ถ้าไม่มีคดีเกิดขึ้นคงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว เห็นได้จากมีหน้าตาและบุคลิกดีรู้จักดูแลผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งรู้จักตามจีบหญิงสาวที่มีเครือญาติเป็นใหญ่เป็นโต แต่เพราะมีเรื่องปรากฏเป็นข่าวจึงโดนขุดคุ้ยประวัติต่างๆนานาขึ้นมาทั้งนี้ ต่อให้เป็นผู้กระทำผิดคดีใดๆก็ตามตำรวจก็ไม่สามารถใช้วิธีการแบบศาลเตี้ยได้ และเชื่อว่ากรณีแบบนี้ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว แต่อีกหลายครั้งไม่ถูกบันทึกภาพไว้ได้ ส่วนคนที่ออกมาบอกว่าผู้บังคับบัญชาสั่งตนขอถามกลับว่าถ้าสั่งให้ไปตายจะไปหรือไม่ และขอให้เลือกเอาระหว่างไม่ทำตามคำสั่งที่ผิดแล้วโดนกักเวรยาม กับทำตามคำสั่งที่ผิดแล้วถูกดำเนินคดี เรื่องนี้ไม่ได้อับอายเฉพาะวงการตำรวจแต่เป็นประเทศไทยทั้งหมดเพราะเรื่องนี้ถูกเสนอข่าวไปทั่วโลก แต่ก็เชื่อว่าตำรวจที่ทำคงไม่มีเจตนาให้เสียชีวิตแต่แรกเพราะต้องการเพียงรีดข้อมูล ถ้าเกิดสั่งลูกน้องไปยิงคนนั้นถามหน่อย กลัวผู้กำกับเลยต้องไปทำให้ความเป็นธรรมความเป็นธรรมได้อย่างไรถ้าเกิดไม่ทำตามในสิ่งที่ผิดกฎหมาย เขาจะทำอะไรได้กักยามหรือก็โอเค ดีกว่าโดนข้อหาฆาตกรรมนี่ สองร้อยแปดสิบแปดถึงสองร้อยแปดสิบเก้า มาตรา ใช่ไหมประหารนะแล้วผมเชื่อว่าคดีแบบนี้ไม่ให้ประกัน ศาลไม่มีทางให้ประกัน ท้ายที่สุดสู้อย่างไรก็โดนตลอดชีวิตมันรับก็ตลอดชีวิตลงประหารแต่ถ้ารับก็อาจสู้เหลือตลอดชีวิต ถ้าตลอดชีวิตก็ต้องทิ้งไปเลย สิบห้า ปีต้องอยู่ สิบห้า ปี นายชูวิทย์